นมัสการครับอาจารย์ครับผม
เจริญพรเนาะเจริญพรพี่บุญพารวยเนาะ
ครับผม
เป็นหยังคือมามืดๆแท้เนาะบัดนี้เนาะ
โอ้ยมาเบิกบัวบางใบให้เพิ่นนวดสายล่างอาจารย์แน่นอนนี่หลีดิ FC โทรมาดินี่บ่พอกันอาจารย์เดี๋ยวนี้
บ่พอเลยแม่นบ่
บ่บ่พอกันพอดี FC โทรมาบอกว่า ของเพิ่งมาถึงคืนเดียวว่าซั่น เมื่อคืนนี้ไปทำงานเราที่เฮ็ดเป็นหมอนวด
จ้ะ
เพิ่นทำงานนวดอยู่พัทยา ของมาถึงคืนเดียวคืนนี้นะพูดไม่ใช่พูดลามกนะแอดว่าซั่นหนูได้ผัวฝรั่งว่าซั่น ได้แล้วผัวฝรั่ง
ก็ดีใจนำเพิ่นเนาะ
โอ้ยก็จังว่าผมว่าห่วย มาขังคักเนี่ยแต่ซ้ายล่างอาจารย์บ่ผิดหวังตัวนี้ว่าซั่นดอกจังว่าผมก็เลยว่า สิมาเบิกเพิ่ม หาแถวก็ดี พวกไปอยู่น้ำเจ้าน้ำนายให้นายอุปถัมภ์คำชู้นะเขาเจ้าก็โทรมาบูชาหลาย
จ้ะ
บาดนี้แม่ค้าแห้งคักบาดนี้ โทรมาบ่ขาดเจียนขาดสายเดี๋ยวนี้นวดนั่งกวักนี่ กวักเงินกวักทองกวักโชคกวักลาภนี่บ้ยอาจารย์เอ้ยจักสิว่าจังได
อันนี้ก็คักอยู่นี่น่ะนี่
อันใดล่ะอาจารย์
นี่เป็นขวดตั้งอยู่นี่
โอ้นี่โอ้เดี๋ยวขออนุญาตโอ้ยจะว่าผมว่าอาจารย์ตั้งไว้เฮ็ดหยังหลายแต่ตัวนี้อันนี้แม่นหยังก่อครับอาจารย์
ห้อย อันนี้เขาเอิ้นลักยมกาฝากลักยม
โอ้เขาเอิ้นกลางกาฝากบ้านเขาเอิ้นผากบ่
ผาก
เอ้าเดี๋ยวเบิ่งทางในคือเป็นโตเป็นโตก็ยังโตคนโตกุมารทองแต่อาจารย์
อันนี้จะใส่แบบค้าขายด้วยนี่เป็นโต
น้ำมันนี่หยังอยู่ทางในอาจารย์
น้ำมันจันทร์นะเนาะ
น้ำมันจันทร์หอม
น้ำมันจันทร์
น้ำมันจันทร์หอมมหาเสน่ห์นี่
แม่น
โอ้ย
เนี่ยตัวนี้สำหรับเมตตามหานิยมค้าขายนี่ดีเด้เนี่ย
ค้าขายสุดยอด
สุดยอดเพื่อน
โอ้ยมีอยู่จักอันพ่อกันบ่เนาะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12ขวด
มีซ้ำนี่ล่ะ
มี12คู่
จ้ะ
ว่ากันบ่เนาะแม่พ่อค้าแม่ค้านี่เนาะ แต่ว่าผมเคยได้ยินอยู่ดอกตั้งแต่พ่อแต่แม่พุ่นน่ะเขาบอกว่าลักย่มเนี่ย คันผู้ใดบูชาไปทำมาค้าขายนี่ สุดยอดเพิ่นว่า อีพ่ออีแม่เว้าสู่ฟังลักย่มเนี่ยคันผู้ใดเนี่ยเวลาพกไปนำเดินทาง ก็แคล้วคลาดปลอดภัยมีแนวสิเฮ็ดให้เป็นพี่สลี
แม่น
มันแม่นอีหลีบ่อาจารย์
โอ้ยแม่นนั่นแหละ เพราะว่าพักลักย่มนี่ ที่มีของเทวดาคุ้มครองอยู่เด้ตัวนี้
โอ้เป็นของศักดิ์สิทธิ์
เป็นของศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้ว
ตะกี้อาจารย์เอาไว้ใส่คือบ่ออกมาโชว์ซั่นน่ะ
โอ้ยก็ไว้ทั้งกุฏนี่ล่ะเก็บไว้
โอ้ยก็บ่บอกลูกศิษย์ลูกหาแน่เนาะก็จังว่าหาของดีให้ FC อยู่ก็ยังว่า อันนี้คันบ่แม่นว่าอยากสร้างสถานปฏิบัติธรรมนี่บ่เอาลงมาตัวนี้
จ้า
แปลว่าของดีอยู่ทั้งกุฏนี่หลายอยู่ตัวนี่อาจารย์ไหม
หลายอยู่ตั้งแต่ไปธุดงค์มาก็ได้หลาย
ไปธุดงค์มาเพิ่นให้มาจังซี่บ่อาจารย์เฮ็ดมาตั้งแต่ไปธุดงค์นำถ้ำ
เฮาไปลางเทื่อเฮาก็ไปพ้อจังซี่นะ ผากหันผากนี้เฮาก็เก็บมานำจังซี่นะ ผากย่มผากลักผากหยังมีเบิด
โอ้ไปพ้อนะ
ไปพ้อเฮาก็
ผากต้นลักจังซี่
แม่น
ผากบักย่มจังซี่
แม่น
โอ้เนี่ยอยู่ในนี่คือผากลักกับผากยม
ผากลักกับผากยม นี่ล่ะ
นี่ครับ โอ้ของทำมาค้าขายสุดยอดแต่ว่าเดี๋ยวนี้ แต่สั่งผมอยู่นี่20ตลับ นวดเนี่ยนวดบัวบางใบเนี่ย จะว่าให้ผมตั้งชื่อไหมซะ นวดผัวฝรั่งว่าสันต่อ น้ออาจารย์
เอาจังสั้นก็ได้
ครับ
จ้ะ
นวดผัวฝรั่งซะก็สิว่างสันแม่นบ่อาจารย์ แต่ว่าบัดนี้น้องแมวนี่ผมก็ว่าสิมาเบิกไปให้ข้าเจ้าเพราะว่าข้าเจ้าสั่งน้องแมวมา จะว่าผมก็เลยมาเบิกของละเบิกของสุอย่างสุแนวแต่ว่ามื้อนี้มีแนวใหม่มากก็คือ ผักรักกับผักยมเนาะรักยมเนาะอาจารย์เนาะ
รักยม
เป็นมงคลทั้งทำมาค้าขาย เอาติดตัวไว้ก็เป็นพิสลีก
แม่นพิสลีกนำ
พ้นภัยวันต่อไปหลีกภัยสุอย่างสิ่งสุอย่าง
จ้ะ
สิ่งบ่ดีที่เข้ามาในชีวิตเฮาเนี่ยให้ว่าแพ้ภัยไปเบิด
แค่
อันกำไรนี่แม่นหยังนี่อาจารย์ผมบ่เข้าใจอาจารย์มาว่าง
พอดีล่ะมาพอดีก็สิแจ้งนำพอดี
แจ้งว่างเลยครับอาจารย์
แจ้งว่าสิยกเสาศาลาเฮาเนี่ยศาลาปฏิบัติธรรมศาลารักษาเฮาเนี่ย
เอาที่ยกมือได้อาจารย์
ยกวันจันทร์นี่แหม
ยกวันจันทร์
แม่นว่าสิยกวันจันทร์นี่กำไรตัวนี้ก็ว่าสิไว้
เอามาให้บูชาสมครับ
บ่เอาไว้แจกเพิ่น
เอา โอ้เอาไว้แจกเพิ่นบ่แม่นบูชา
แม่น ม่วนบูชาเอาไว้แจกเพิ่นตัวเนี่ย
โอ้เอาไว้บูชาเนาะเอาไว้แจกเพิ่นบ่แม่นบูชา
แม่น เอาไว้แจกเพิ่น
ปกตินี่299ดิอาจารย์
จ้ะ
แต่ว่านี่ฟรีบ่
ฟรีค่ะ
โอ้อันนี้ได้ฟรีครับ
ได้ฟรีเพราะว่ามื้อวันจันทร์นี่เฮาก็สิยกเสาเอกเสาโท
วันจันทร์สิยกเสาเอกเสาโท
แม่นแต่ว่าเสาก็ได้4ต้นนึงดอก
เอ้าเสาหกก็ได้4ต้นสิยกจังไดอาจารย์ยก4ต้นสม
ก็ยกไปซะก่อน
เสา20ต้นได้4ต้น
จ้ะ เฮาก็ยกไปซะก่อนยกซ้ำหั่น้ละเพราะว่าฤกษ์มันดีเด้
โอ ครับผม
เมื่อนั้นเป็นฤกษ์ดีเด้
วันที่20ที่ฮอดนี่มันบ่ครับ
แม่น เฮาก็สิเลี้ยงภูมินำก็สิใส่ผลไม้นำแน่เด้
เลี้ยงภูมินี่หมายถึงจังไดครับผม
เฮาก็
บวงสรวงนี่บ่อาจารย์
บวงสรวงเฮาจังซี่ล่ะ
บวงสรวงผลหมากรากไม้ถวายภูมิ
แม่นถวายภูมิผลไม้เก้าอย่างสินะ
มาสิบ่ดีอยู่บ่อาจารย์
แล้วก็สิเปิดดวงให้พร้อมเด้มื้อนั้น
ให้ FC เพิ่นเว้าง่ายๆให้ผมเชิญชวน FC บ่
ก็อยากให้เชิญชวนอยู่จังซี่นะ
โอ้อยากให้เพิ่นเข้ามานำคือกัน
แม่นมาร่วมบุญนำกันจังซี่นะ
เอาเด้อบัดนี้ครับพ่อพี่น้องครับขออนุญาตเชิญชวน FC อย่างน้อยเด้อบัดนี้ครับผมผู้ใด ที่เคยไปขึ้นเฮียนขึ้นซ่านหรือว่ายกเสาเอกเสาโทเฮียนแล้ว ผมเชื่อว่าหลายท่านหลายคนเคยไปยกเสาเฮียนเสาเอกเสาโทนี่เคยไปยกแต่ว่า ยังบ่เคย ยกเสาศาลาปฏิบัติธรรมก็แล้วกันเนาะ เพราะว่าถือว่าครั้งหนึ่งในชีวิตเฮามีโอกาสได้มาร่วมยกเสาเอกเสาโทศาลาปฏิบัติธรรมเนี่ยโอ้ถือว่า เป็นความโชคดีหลายเด้อาจารย์
เป็นความโชคดีเพราะว่าโอกาสนั้นสิก็หายากอยู่เด้เนาะ
หายากครับอาจารย์
หายาก
อีกอย่างหนึ่งมาเมื่อนั่นเนี่ยสิถือเอาฤกษ์นั่นเป็นฤกษ์เปิดดวงเปิดโชคเปิดชัยให้ได้โชคได้ชัยนำกัน
แม่น
เนาะเพิ่นเข้ามาเปิดดวงอยู่นี่งวดวังหนึ่งเพิ่นถือ73นำอาจารย์บ่หน่อยเด้ครับ
จ้า
วังหนึ่งหันก็ได้อาจารย์ปล่อย73บ่เลขนางวังหนึ่งหัน
งวดนั้น ก็ปล่อย
เน้น 73ด้วย
573ก็ปล่อยให้เขาเจ้าอยู่เขาเจ้ามาต่อดวงก็ได้ไปหลายคนอยู่
ครับผม
ญาติโยมก็ได้แต่ว่าบัดนี้ มื้อคืนนี่เด้บัดนี้
เมื่อคืนนี่
มื้อคืนเนี่ย
เอ้าเป็นหยังอีกวะเนี่ยอาจารย์เมื่อคืน
เมื่อคืนนี่
มีหยัง
มีผู้มาหา
มีผู้มาหา
มีผู้มาหาแต่ว่าเขาเจ้าเข้ามาในศาลาก่อนเข้ามาในวิหารนี่ก่อน
มาจังไรคนบ่คือจังไดอาจารย์
คันว่าคนหมาเป็นหยังคือหอนนำก้นหมาเป็นหยังคือเห่าจังซี้นะ
โอ้ให้ว่าหมาหอนเป็นสายพุ่นน่ะ
หมาหอนเป็นสาย
อาจารย์เฮ็ดหยังอยู่ในหน้าที่นั่น
ตอนนั้นนั่งสมาธิอยู่จังซี้นะ
โอ้
นั่งสมาธิอยู่
อาจารย์นั่งสมาธิอยู่
แม่น
ได้ยินหมาหอนซะบ่
ได้ยินหมาหอน
คือรู้ว่าเขาเจ้าจุดธูปซั่น
มันได้กลิ่นนั่นแหละเฮานั่งมันได้กลิ่นเด้
โอ้
ได้กลิ่นหอมๆคุ้มเลยจังซี้
จุดธูปอยู่ในศาลานี่
แม่น ในวิหารเนี่ย
โอ้ในวิหารนี่
ศาลาปฏิบัติจ้ะแม่น
ติ ครับผม
บัดนี้พอสักพักหนึ่งมาเนี่ย
ครับ
ย่างลงไปหางลุมเด้บัดเนี่ย
โอ้
หมาก็แล่นนำก้นเด้บัดเนี่ย
ครับผม
หมาก็แล่นนำก้นนะ ก็เลยบ่กล้ามื่นตา มื่นบ่ได้เด้
ในเวลานั้นน่ะ
ในเวลานั้นเที่ยงคืนเนาะผู้ใดสิไปมื่นเนาะ
<laughs> โอ้ยเว้าไปทั่วทีปเนาะอาจารย์ก็ได้มื่นโลดแล้วเนาะสิเป็นหยังเนาะ แห้งเหลียวหาแห้งพ่อคือว่าหั่นวะ
บ่คันมื่นนี่มันก็สิพ้อนะ
ครับ
ก็เลยหลับอยู่จังซี่แหล้ว
แล้วบัดนี้มันเกิดจังไดบัดนี้
หูเย็นวาบ
หูเย็นวาบ
วาบบัดนี้ก็มาซิบไปบัดนี้ ซิบบอกเป็นตัวเลขเลยแหม
โอ้ที่บอกเลขนะ
แม่นอยู่ใน
แล้วอาจารย์คิดว่าเป็นภูมิหรือเป็นผีหรือจังไดอาจารย์คิดว่า
จังว่า คิดว่าเป็นวิญญาณนะ
เป็นวิญญาณ
เป็นวิญญาณเพราะว่า เพิ่นเข้ามาใน นี่ได้ดิเขามากราบพระมาจุดธูปอยู่
โอ้กราบมาพระกราบพระกราบหยังนี่เข้ามาได้
แม่น แสดงว่าเพิ่นต้องเป็นภูมิที่สูงแน่เลย
ที่เข้ามาในนี่ได้
แม่น
ก่อนสิย่างลงไปบอกเลขอาจารย์นี่
ก่อนสิย่าง
แต่หมาก็หอนเป็นสายอยู่ซั่นล่ะ
ก็จังซั่นล่ะก็บ่กล้าเมินตา
ครับผมแต่ว่าได้ยินเสียง
ได้ยินเสียง
เพิ่นบอกตัวใดบัดอาจารย์
ห้วยเพิ่นก็บอก05เด้อ05
05บอก05ตัวเดียวเลย
แม่น
บุ้ย
เท่านี้ล่ะ บอกเสร็จบัดนี้ หันหลังกลับได้ยินแต่เสียงวืดพุ่นน่ะย่างอ้อมป่าไปพุ่นไปทางหม้องเผาศพ
ควกไปติ หมาเฮาไปคือเก่าบ่บัด
หมาเห่าไปคือเก่า
หอนเป็นสายไปคือเก่าโอ้ยหมาวัดได้หลายโอ้ยบ่มาขนคิงลูกเลยเนาะอาจารย์เนาะ
แม่น พุ่นละฮอดพุ่นละฮอดหม้องเผาศพพุ่นน่ะจังมื่นตาเด้บัดนี้
โอ้
แสดงว่าเพิ่นไปแล้ว
ไปแล้ว เมื่อนตาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลย
เลี้ยวให้แล้วเนาะก็ย้านอยู่คือกันเนาะ
<laughs> โอ้ยอาจารย์ก็เว้าไปเดินธุดงค์ร้อยเอ็ดเจ็ดย่านน้ำบ่ย่านมาย่านอยู่วัดเจ้าของบัดนี้
ว่าอยู่วัดมันเป็นตาย้านเด้อลางเทื่อเพิ่นก็มาหาเนาะมันก็เป็นตาย้านไงลางเทื่อ
ครับ
คันไปธุดงค์นี่มันก็บ่มันก็เห็นอยู่มันก็พออันนั้นอยู่แต่ว่าเราก็ พอไปได้อดทนไปได้
ครับผม อาจารย์เว้าถ่อมโตเนาะ เอา บ้านนี้ก็เรียนเชิญพ่อพี่น้องเด้อครับผู้ใด อยากร่วมการร่วมงานอยากร่วมเอาบุญเอากุศลเอาโชคเอาชัยนำกันสำหรับมาขอโชคขอชัยภูมิวัดป่าช้าบ้านจอมศรีในวันที่20เนาะมันถือวันหยังอาจารย์วันจันทร์บ่
วันจันทร์จ้ะ
วันจันทร์ที่20เด้อพ่อพี่น้องครับผม
ให้มาแต่เช้าบอกเพิ่นแหน่
มื้อนั้นเป็นมื้อฤกษ์ดี ถือว่าเป็นมื้อฤกษ์ดีสุดยอดจนอาจารย์ ยกเสาเอกละไปว่าฤกษ์ดีบ่ดีจนอาจารย์ยกเสาเอกละ ได้เสาแล้ว4ต้นครับมีเจ้าภาพเสามาแล้ว4ต้นสถานปฏิบัติธรรมเฮานะ ฉะนั้นแล้วก็เรียนเชิญพ่อพี่น้องที่อยากเข้ามาร่วมมาเอา กุศลเนาะเอาบุญเอาทานมาเอาโชคเอาชัยเอาโชคลาภเมื่อนั้นอาจารย์ก็สิถือว่า เมื่อนั้นเป็นฤกษ์ดีก็สิถือโอกาสเปิดดวงให้ทุกท่านทุกคนที่เขามาร่วมงานเมื่อนั้น เปิดโชคเปิดชัยหลังจากงวดวันนึงเลขนั่งอาจารย์เข้า73เด้อครับผมเข้า73เต็มๆเข้า73ตรงๆบ่ต้องกลับครับ แล้วสำหรับผู้ที่มาเมื่อนั้นครับผม อาจารย์เพิ่นก็สิ มอบ กำไลเป็นวัตถุมงคลซึ่งเอาออกจากพิธีครับผมที่มอบให้ฟรีโดยไม่ต้องเสียตังค์สักคนที่ใครมาร่วมงาน ครับผมนี่ครับให้สุขูสุคนโอ้ถือว่ากำไลนี่ตั้งแต่ว่ากำไลนี่ก็ดีเพราะแห้งเลยที่น้อยอาจารย์เนาะ
จ้า
คำว่ากำไรนี่ไม่มีขาดทุนเนี่ย
บ่ขาดทุนมีแต่กำไร
มีแต่กำไรเอาไปทำมาค้าขายเอาไป เสี่ยงโชคเสี่ยงชัยก็ถือว่าเป็นดี
จ้า
หกเก้าออกจากพิธีเนาะอาจารย์เนาะ
ห้วยเก้ามื้อแล้วเดะเนี่ย
9 มื้อแล้วตั้งแต่ออกจากพิธีสวด9 มื้อว่ะอาจารย์
ก็เก้ามื้อเลยจ้าเพราะว่าเฮ็ด
โอ้ของมงคลทุกสิ่งทุกอย่างนี่อาจารย์สวดอยู่9 มื้อเนาะค่อยออกมา
จ้า
ครับผม นี่ครับผู้ใดเข้ามานะครับผมตอนนี้อาจารย์เพิ่นก็ยังขาดเจ้าภาพเด้อพ่อพี่น้องขาดเจ้าภาพในส่วนผลหมากรากไม้ที่จะ บวงสรวงวันนั้นนะครับผลหมากรากไม้ ผู้ใดมีบักต้องแรงผู้ใดมีบักตากบก็เอามาเติมกันผู้ละหน่วย2หน่วยนะครับ มาเติมกันถือว่าเอาบุญเอาทานนำกัน ผลหมากรากไม้ ตอนนี้ยังมีไปอาจารย์มีเจ้าภาพมาเป็นผลหมากรากไม้อีหยังไปครับ
ยังบ่มีเลย
ยังบ่มีเนาะ
เงียบๆอยู่
กะ ผมก็ยังบ่ได้ลงคลิปเนาะเพิ่นบ่รู้เพิ่นก็คือว่าล่ะเดี๋ยวคลิปนี้ก็ถือโอกาสบอกข่าวเราแจ้งพ่อพี่น้อง FC สายบุญสุขูสุคนเด้ออยากเข้ามาร่วมถือว่ามื้อนั้นเป็นมื้อดีที่สุดจนอาจารย์เอามื้อนั้นเป็นมื้อยกเสาเอกละไป
โอ้วันจันทร์นี่เป็นวันเสน่ห์พร้อมเด้
ผู้ใด โอ้วันจันทร์เป็นวันมหาเสน่ห์ด้วย
จ้า
ขันมาเปิดดวงมื้อนั้นก็ถือว่าเป็นดวงมหาเสน่ห์พร้อม
จ้า
เปิดเอาโชคเอาชัยมื้อนั้นก็ดี
ดีเลยจ้ะ
เนาะอาจารย์เนาะ
ดีเลยจ้ะ
เปิดดวงเอาโชคเอาลาภ
แม่นจ้ะ
เอาครับผม นี่เด้อครับใจเย็นๆเด้อสำหรับพ่อพี่น้องที่ บูชาในส่วนวัตถุมงคลเป็นนวด บ่ว่าสิเป็นนวดนางกวักนะครับ นางกวักพันล้าน นางกวักเงินกวักทอง หรือว่าสิเป็นบัวบางใบสายล่างนะครับ สายสวาทวันต่อไป สายเมียฝรั่งวันต่อ เว้าจังหนึ่งก็ได้ บ่ว่าสิเป็นห้าแถว สายไป เฮาไปอุปัฏฐากเจ้านาย หมายถึงว่าไปเป็นลูกน้องเจ้านาย ให้เพิ่นรักเพิ่นใคร่ มีคนนิยมชมชอบ หันไปทางใดให้เขายิ้มใส่ปุ้ยๆ นี่ครับ นี่ ห้าแถว ครับผมเด้อ เป็นนวดห้าแถว แต่ว่ามันมีขั้นตอนพิธีการใช้เด้อพ่อพี่น้องเด้อ หลายท่านหลายคนว่า โอ้ย ใช้นวด หรือว่าใช้วัตถุมงคลเนี่ย เป็นหยังคือเขาว่าดีอยู่ไสเอาไปบูชา เป็นหยังมันคือบ่ได้โชคได้ชัยนำเขาจักเทื่อ เป็นหยังคือบ่ได้สำเร็จดังใจ พ่อแม่พี่น้องโทรมาถามผมได้นะครับ วิธีเอาของมงคลเข้าบ้านนี่มีเทคนิคเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ คันบ่มีเทคนิคนี่เว้าซื่อตั๋ว ส่ำถือฟืนโด้นหนึ่งหั่นล่ะเข้าเฮือน ส่ำถือฟืนโด้นหนึ่งเข้าเฮือน อันนี้บ่แม่นว่าเว้าใส่หน้าพระ บ่แม่นจั่งซั้นครับผม อาจารย์เพิ่นก็สอนผมมา ผมก็ แต่ว่าเพิ่นเว้าบ่ได้ ผมก็เลยเว้าต่อนะครับ มีเทคนิค อาจารย์บอกว่า ถ้าจะเอาของดีเข้าบ้านเนี่ย ไม่ว่าจะเอามาจากสำนักไหนก็แล้วแต่ จะให้บังเกิดผลเนี่ย เอาเข้าบ้านต้องมีเทคนิค ให้โทรมาถามแอดมินครับ ให้โทรมาถามผมนี่ละโลดอะ ว่าเฮ็ดจั่งใดเอาเข้ามันสิมีโชคมีชัย ครับผม มีเทคนิควันเถาะ แล้วก็นวดนี่ ในส่วนหลายคนที่บูชาไปแล้ว ยังบ่ได้คาถาเด้อ ให้โทรถามผมเด้อคาถา เพราะว่าคาถาไม่สามารถที่จะเขียนให้กันได้ คาถาต้องท่องได้ด้วยปาก ท่องได้ด้วยปากแล้วเฮาก็เอาไปท่องให้ขึ้นใจก่อนสิใช้ วิธีใช้ก็โทรถามผมคือเก่านี่ละ อาจารย์ประสิทธิ์ประสาทเพิ่นเว้าให้เรียบร้อยแล้ว เพิ่นเว้าสู่ฟังแล้ว ผมก็จำได้แล้ว แต่นี่ของใหม่ล่าสุดเพิ่นก็คือ ลักยม เพิ่งเอาออกมาครับ เพิ่งเอาออกมาจากพิธี หลังจากที่ตัดสินใจอยู่เป็นแรมเดือนนะครับ ว่าสิเอาลงมาให้พ่อแม่พี่น้องเฮาบูชาบ่ แต่ว่าก็อดใจบ่ได้ อยากให้พ่อแม่พี่น้องได้โชคได้ชัย อยากให้พ่อแม่พี่น้องขายของดี กับอีกอย่างหนึ่ง นอกเหนือไปกว่านั้นก็คืออยากเฮ็ดอยากสร้าง อาจารย์เพิ่นอยากเฮ็ดอยากสร้าง ตัดสินใจของรักของหวงจากกุฏิงัดออกมาเบิดครับตอนนี้ครับผม งัดออกมาให้พ่อแม่พี่น้องเฮาได้บูชา เพื่อสิเฮ็ดสิสร้างสถานปฏิบัติธรรมต่อไป ไหนสิกุฏิเฮ็ดให้พระภิกษุเพิ่นอยู่ ตอนนี้มีพระภิกษุ 13 รูป แต่มีกุฏิแค่ห้าหลัง พ่อแม่พี่น้องก็ลองพินิจพิจารณาเบิ่งเด้อครับผม บางองค์บางรูปนะครับ ได้นอนเต็นท์อยู่ตามต้นไม้ ได้นอนเต็นท์อยู่กลางเดิ่นนะครับผม พ่อแม่พี่น้องมาเห็นวัด มาด้วยตัวเอง มื้อนั้นมาร่วมพิธีก็มาเบิ่งดูว่าแอดนี่เว้าเป็นจั่งใด คันว่ากุฏิเนาะ แอดมองไปแล้วบ่คือกุฏิจักเม็ดพ่อพี่น้อง แอดคิดว่าบ่ใหญ่ท่อศาลภูมิพระภูมิบางทีด้วยซ้ำครับผม นอนบ่วิดหัววิดหางลังหม่อง เพิ่นเฮ็ดกุฏิ สาเหตุก็คือเพิ่นต้องการอยากให้ได้กุฏิหลายที่สุดงบประมาณมันน้อยก็ต้องเฮ็ดประหยัดที่สุดเพื่อสิให้พระสงฆ์องค์เจ้าครบ ทุกองค์ได้อยู่ ในกุฏิ ครับผม ฉะนั้นแล้วก็ ผู้สายบุญ ทั้งหลายเด้อครับผมมื้อนั้นก็วันจันทร์นะครับมาเอาโชคเอาชัย พระปู่ภูมิเพิ่นก็สิให้สู้ขู่สุคน มื้อนั้นก็ มาบวงสรวงร่วมกันมาเอาโชคเอาชัย มาเอาสิริมงคลใส่โตเจ้าของ มาเปิดโชคเปิดลาภนำอาจารย์ มื้อนั้นก็สิได้เลขนั่งพร้อมเด้อาจารย์เพิ่นก็สิบอกเลขนั่งพร้อมว่าเลขนั่งสิได้ตัวใดมาตัวใด ก็มา เอาโชคเอาชัยนำกันเด้อพ่อพี่น้องครับผม ผู้ใดมาบ่ถือก็ถามทางแอดมินว่าไปจังใดมาจังใดเนาะอยากไปเปิดดวงกับอาจารย์ อาจารย์สิเปิดรักษาเป็นทางการหลังจากที่วันยกเสาเอกรักษาคนเจ็บหลังปวดเอวผู้เจ็บไข้ได้ป่วยผู้ใดที่กำลัง ต้องการ จะรักษาอยู่ตอนนี้หลังยกเสาเอกแล้วเดินทางได้เลยครับผม เปิดดวง ก็จะเริ่มเปิดเป็นทางการนะครับผมเปิดเป็นทางการหลังจากมือยกเสาเอกแล้ว นะครับฉะนั้นแล้วก็ เอ้าเริ่มตัวละอาจารย์ มีคุณแม่เพิ่น ฝาก จตุปัจจัยมาอยู่เด้ออาจารย์เด้อ
จ้ะ
เพิ่น ฝากมาเป็นค่าแสงสว่างเพราะว่าเบิดวัดเบิดว่านี่มีหลอดไฟหลอดเดียวครับผมนี่เด้อที่ให้เบิ่งนี่ครับ นี่ครับเบิดวัดเบิดว่ามีหลอดไฟหลอดเดียวนี่นะครับ
จ้ะเพราะว่า
คุณแม่เพิ่นได้เบิ่งคลิป เพิ่นก็เลยเห็นแล้วเพิ่นก็เลย โอนจตุปัจจัยมาซอยพระอาจารย์เป็นค่าหลอดไฟให้แสงสว่างติดหลอดไฟซื้อสายไฟได้ซ้ำใดเอาซ้ำนั่นเด้อว่าซั่นเพิ่นก็ โอนมา 5,000 บาท
จ้ะ
คือคุณแม่สิริวิมล บ่แม่นศศิวิมลตัวครับคุณแม่ศศิวิมลเพิ่นก็อนุโมทนามา 5,000 ครับอาจารย์เด้อ
สาธุสาธุนำเพิ่นเนาะ
แล้วก็ ครับผมแล้วก็ FC ผู้ใจบุญสุนทานผู้เพิ่นถือเลข73นำอาจารย์นั่นล่ะ เพิ่น ก็ร่วมอนุโมทนาบุญมานำ
จ้ะ
ก็เป็นปูนเป็นทรายมานำรวมแล้วเป็นเงิน10,000เด้ออาจารย์เด้อ
จ้ะสาธุสาธุเนาะ
ครับผมก็สิขออนุญาตมอบให้อาจารย์เลยเนาะ
จ้ะ
ครับผม เอาบัดนี้ตัวเลขก็ได้แล้วเด้อครับพี่น้องในส่วนเลขอาจารย์ก็ได้05บ่อาจารย์
สาธุ 05
ครับผม
05เพิ่นบอกว่า05จังซี่
ครับผม05ตัวเดียวโคโล
05ตัวเดียวโคโล
โอ้
หูเย็นวาบพุนะ
โหเย็นว่าผู้นี้ โอ้คักอยู่ดอกเนาะ เอ้า บัดนี้ก็สิรบกวนอาจารย์ส่ำนี้แหละเนาะบัดนี้ครับผมเพราะว่าเดี๋ยวนี้ผมถ่ายคลิปไว้ประมาณเกือบ20นาทีแล้วบัดนี้ก็สิรบกวนอาจารย์ส่ำนี้ก็สิขอพรจากอาจารย์ให้คุณแม่ศศิวิมลจักหน่อยครับผม
รับพรเด้อคุณแม่เด้อที่ผม FC สุขุสุคนที่ร่วมบุญมาเนาะ
ครับผม
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลังเอวเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกปติอิจิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิสตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยถามณิโชติรโสยถา อภิวาทนาสีเดสนิจังวุธาปจายโนจตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พะลัง
สา
สาธุ
ธุ